เพราะฉะนั้นเราควรที่จะคิดเราควรที่จะคง
ค่ะ
วัฒนธรรมอันนี้ไว้ให้ได้
ครับ
ครับ
ผมขออนุญาตเสริมตรงนี้ครับว่าสิ่งที่อาจารย์หมอพระเล่ามานั้นเนี่ยเป็นกระบวนการทางวัฒนธรรมซึ่งเป็นมิติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสังคมมิติทางกฎหมายนี่เป็นแค่เครื่องมือ
ค่ะ
รีบๆใช้รีบๆบังคับใช้อำนาจรัฐไปบังคับเข้าอะไรเข้านั้นอาจจะใช้ได้เป็นบางครั้งคราวเป็นใช้กรณีข้อ
ครับ
ไม่ได้เป็นจิตสำนึก
ยกเว้น จิตสำนึกต้องมาจากภายใน
ค่ะ
ครับ
ค่ะคุณวิสารคะถ้าฟังคุณหมอพูดก็สังคมไทยเรามีวัฒนธรรมเป็นครอบครัวใหญ่ในขณะที่สังคมตะวันตกเป็นครอบครัวเดี่ยวแต่ตอนนี้นะคะที่ฉันเหลือบไปเห็นข้อความประชาสัมพันธ์ที่ทางคุณวีระศักดิ์นำมารู้สึกค่อนข้างสะเทือนใจว่ามันถึงเวลาแล้วเหรอคะที่สังคมไทยต้องมาเผชิญกับภาวะเช่นนี้คงต้องให้คุณวีระศักดิ์เล่าให้ฟังสักนิดค่ะ
เขียนเอาไว้ว่า
ครับ อันนี้มาจาก เด็กวัยรุ่นนะครับอายุ
ครับ
ยี่สิบ ปีเศษๆ
ครับ
ช่วยคิดแล้วก็ส่งมาให้เราที่กระทรวง
ค่ะ
เขาเขียนอย่างนี้ครับว่า ในพื้นที่โฆษณาเนี่ยปกติแล้วก็จะแสดงสินค้าแสดงกิจกรรมแต่นี่เขียนไว้สั้นๆเท่านั้นนะฮะนึกไม่ถึงว่าวันนี้เราต้องคิดโฆษณา เพื่อให้คุณไม่ทอดทิ้งพ่อแม่
อืม โอ้โฮ สั้น ๆ แต่ว่าลึกซึ้งเหลือเกิน
ค่ะ
สิ่งนี้เนี่ยเป็นตัวที่เราค่อยๆพบมากขึ้นนะครับว่า อย่างสถานสงเคราะห์ในความดูแลอย่างที่อาจารย์หมอพูดไปแล้วว่า ผู้สูงอายุไม่มีใครเขาอยากไปหรอกครับไปบ้านบานแคไปอยู่บ้านสงเคราะห์ผู้สูงอายุหรือแม้กระทั่งสถานสงเคราะห์บุคคลไร้ที่พึ่ง
ค่ะ
ครับ
เหล่านี้เนี่ยเขาไม่อยากไป แต่ว่าลูกหลานเนี่ย บางครั้งเนี่ยแอบมาเช็คเหมือนกันนะครับว่าถ้ามีเตียงว่างเมื่อไหร่จะรีบส่งมา
อืม
เรารับได้เพียง สามพัน คนทั่วประเทศเรามีสถานสงเคราะห์แบบนี้ ยี่สิบ แห่งแล้วเราจะเลิกสร้างแล้วเราจะไม่ทำเพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่ายิ่งยิ่งถ้าทำขึ้นมาก็จะยิ่งส่งเสริมให้คนเนี่ยตัดสินใจว่าเอาไม่ต้องดูแลแล้วพ่อแม่ส่งไปเลย
ค่ะ
แต่ว่า คำถามก็คือว่าแล้วถ้าอย่างนั้นถ้าจะให้ท่านผู้สูงอายุนั้นได้อยู่กับครอบครัวได้อยู่กับบ้านได้อยู่กับชุมชนของท่านเนี่ย รัฐต้องทำอะไรบ้างคำตอบก็คือว่ารัฐต้องทำรณรงค์อันนี้ก่อนหนึ่งเรื่องความกตัญญูเป็นกระบวนการทางวัฒนธรรมกฎหมายก็มีไปนะครับ
ครับ
อันที่สองคือต้องทำให้รู้คุณค่าทำให้ทุกคนตระหนักในคุณค่าว่าผู้สูงอายุนั้นเนี่ยไม่ได้แปลว่าเป็นภาระ แต่ท่านต้องมองเห็นคุณค่าของท่านให้ได้
ค่ะ
ท่านเป็นภูมิปัญญาของแผ่นดินท่านเรียนรู้ท่านอยู่มาก่อนเราหลายอย่างทุกวันนี้ที่เราได้ใช้อยู่ก็มาจากสิ่งที่ท่านได้ถ่ายทอดสั่งสมมาให้ สามก็คือว่าจะต้องให้หลักวิชากับการดูแลผู้สูงอายุคนจำนวนไม่น้อยครับที่เด็กรุ่นใหม่โตมาเรียนมาซะอย่างดีเลยเรียนชั้นสูงๆจบเมืองนอกเมืองนากลับมาให้ดูแลผู้สูงอายุดูไม่เป็น
ครับ
ค่ะ
เป็นแม่ตัวเองเป็นพ่อตัวเองดูไม่เป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐก็จะส่งเสริมให้มีการอบรมให้ความรู้ให้ความรู้แก่คนทั่วไปที่จะดูแลผู้สูงอายุให้ความรู้แก่ผู้สูงอายุในการจะดูแลตัวเองให้ความรู้กับคนที่อยู่ในวัยที่กำลังจะถึงผู้สูงอายุได้เตรียมตัวตัวเองก่อนที่จะเข้าสู่วัยผู้สูงอายุและเรื่องสุดท้ายก็คือจะต้องพัฒนาโครงข่ายเพราะว่ามันบางครั้งเนี่ยในสภาพเศรษฐกิจปัจจุบัน
ค่ะ
คนในครอบครัวอาจจะไม่สามารถดูแลผู้สูงอายุของเขาได้ตลอดทั้งวันทั้งคืน เพราะนั้นในเช่นกลางวันเนี่ยก็อาจจะไปมีศูนย์ผู้สูงอายุในเวลากลางวัน
ค่ะ
ที่ท่านผู้สูงอายุเนี่ยจะไปรวมตัวกัน หรือไปทำกิจกรรมอะไรร่วมกัน ท่านก็จะได้ค้นพบคุณค่าของตัวท่านเองไปเรื่อยๆ มีกิจกรรมอะไรทำแล้วก็ท่านก็เห็นคุณค่า สังคมเห็นคุณค่า และในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยก็เป็นการถ่ายทอดความคิดความรู้ของท่านเอาไว้ให้กับชุมชนนั้นด้วย
ครับครับ
ค่ะ ค่ะยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องคุยกันโดยเฉพาะในเรื่องของหลักวิชาในการดูแลผู้สูงอายุรวมทั้งการพัฒนาโครงข่ายในสังคมไทยนะคะรวมทั้งในเรื่องของผู้สูงอายุหญิงที่น่าจะเป็นปัญหาพอสมควรนะคะควรจะต้องให้การสนใจกันนะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมท่านใดมีแนวความคิดอย่างไรโทรศัพท์เข้ามาร่วมเสนอ
อย่างหนึ่งก็คือเมื่อชราภาพไปแล้วเนี่ย ยังไม่ได้รับบำเหน็จบำนาญหรือบางทีไม่มีด้วยซ้ำไปต้องหาเลี้ยงตัวเองต่อไปทั้งทั้งที่ร่างกายเนี่ยไม่ไหวคุณหมอครับประเด็นนี้เป็นประเด็นน่าเป็นห่วงจำนวนสัดส่วนตัวเลขเยอะไหมครับ เรามีผู้สูงอายุประมาณหกล้านคนเป็นสักกี่ท่านครับที่ต้องอายุมากแล้วยังต้องไปหาเช้ากินค่ำอย่างนี้ตลอดเวลา
ครับ เอาตัวเลขอย่างนี้ในสามคนของผู้สูงอายุไทย
ครับ
หนึ่งคนจะต้องทำอาชีพในเชิงเศรษฐกิจ ในเชิงเศรษฐกิจก็หมายความต้องหากินอ่ะถ้าไม่
ครับ ต้องหาเลี้ยงชีพ
ถ้าไม่หากินไม่ได้มีกินพูดง่ายๆหนึ่งในสาม
โอ้โห ทั้งทั้งที่อายุมากแล้ว
เกินหกสิบปีขึ้นไป
ครับอันนี้เป็นปัญหาที่ค่อนข้างหนักเหมือนกัน
หนักครับคือ
ครับ
ถ้าจะพูดไปปัญหาของผู้สูงอายุนี่มีอยู่สามอย่าง
ครับ
ใหญ่ๆ อย่างที่หนึ่ง ก็เรื่องเศรษฐกิจไม่มีเงินพูดง่ายๆไม่มีเงินทั้งนี้ก็เพราะว่าคนไทยเป็นเกษตรกร
ครับ
เกษตรกรก็ทำนาทำสวนก็ทำไปเรื่อยๆหกสิบปีก็ทำเจ็ดสิบปีก็ทำเจ็ดสิบห้าปีแปดสิบชักจะทำไม่ไหวละ
ครับ
พอตอนทำทำนี่เงินออมไม่มีไม่ได้เก็บเงินออมเพราะบางปีก็ได้บางปีก็ไม่ได้ก็ไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆ
ครับ
พอทำไม่ไหวก็ชราภาพชราภาพก็ลำบากละไม่มีเงินออมแล้วก็ต้องหวังพึ่งลูกเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุไทยปัจจุบันนี้หวังพึ่งรายได้จากลูกนี่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เยอะนะครับ
เยอะสิ
ครับ
ดังนั้น ใครมีบิดามารดานี่ต้องต้องส่งเสียนะครับไม่ส่งเสียบาปนะเพราะว่า
ครับ ครับ
บิดามารดามันไม่มีรายได้นั่นเป็นปัญหาข้อที่หนึ่งเรื่องรายได้
ครับ
ปัญหาข้อที่สองคือปัญหาเรื่องสุขภาพ สุขภาพทรุดโทรม พออายุมากเข้าปวดหลังปวดเอวต้อตาเป็นต้อกระจกผู้หญิงเป็นนั่นผู้ชายเป็นนี่เนี่ยพูดง่ายๆคือปัญหาทางสุขภาพ
โรคในวัยชรา
ครับ
ครับ
ในในการที่ดูทั้งหมดเนี่ยเราเคยทำสถิตินะครับไปถามผู้สูงอายุทั้งหมดทั้งประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
มันปรากฏว่า ถามว่าสุขภาพคุณดีไหม มันตอบสุขภาพดีอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ
นอกนั้นมีปัญหาหมด
นอกนั้นมีปัญหา
ครับ
ปัญหาไอ้หนนปัญหานี่ เรื่อยๆไปนั่นคืออันที่สามอันที่สองปัญหาผู้สูงอายุปัญหาอันที่สามของผู้สูงอายุคือปัญหาทางสังคม เรื่องบ้านพักอาศัยเรื่องปัญหาครอบครัวเรื่อง ลูกเต้าไม่ค่อย
ลูกไม่เลี้ยงดู ครับ
ถูกทอดทิ้งอะไรต่างๆนี่เป็นปัญหาอันที่สามมันมีสามหลักใหญ่ๆอย่างนี้
ครับ
ครับ
ครับทีนี้ปัญหาแรกเรียนถามอาจารย์ครับปัญหาเรื่องที่ผู้สูงอายุอายุมากแล้วควรจะได้พักหรือทำงานอดิเรกแต่ยังต้องมาเลี้ยงชีพถ้าไม่เลี้ยงไม่ทำงานก็ไม่มีกินเนี่ย จะแก้ยังไงครับตรงนี้
ครับผมย้ำอีกทีนะฮะเพื่อให้ท่านผู้ผู้ชมผู้ฟังเนี่ยจำง่ายปัญหาผู้สูงอายุถ้าจัดกลุ่มแล้วก็คือกายใจกับกระเป๋า
อืม
นะฮะ ปัญหากระเป๋าก่อน ส่วนหนึ่งก็คือไม่ได้มีการออม
ครับ
เพราะฉะนั้นในแผนระยะยาวของรัฐเนี่ยก็ต้องส่งเสริมให้มีการออม
ค่ะ
กองทุนสะสมเพื่อการยังชีพในอนาคตหลังจากเหล่านี้ต้อง ส่งเสริมเข้าไปแต่นั่นเป็นแผนระยะยาวแปลว่าแต่ละคนก็ต้องไปช่วยกันออมรัฐอาจจะสมทบได้บางส่วน
ครับ
ในระยะสั้นนั้นเนี่ยก็จะมีประเภทที่เดือดร้อนแล้ววันนี้ถ้าไม่มีเงินวันนี้ก็คือวันนี้ไม่มีข้าวทานอันนั้นรัฐก็จะต้องเข้าไปให้การสงเคราะห์
ครับ
เป็นเรื่องทันทีปัจจุบันทันด่วนต้องทำไปก่อน ต่อไปก็คือต้องให้วิชา ให้โอกาสในการรวมตัวเพื่อสร้างพลังให้เขาเอาหลังพิงกันถ้าเอาเครือข่ายของผู้สูงอายุอิงกันยังไม่พอเอาเครือข่ายอื่นมาอิงกันด้วยช่วยทำให้กิจกรรมของผู้สูงอายุนั้นเนี่ยสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้มีพลังทางเศรษฐกิจได้บ้าง
ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องกระเป๋า
ครับ
มาเรื่องกายเรื่องกายนั้นเนี่ยการให้บริการทางสุขภาพนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่จะต้องให้ความรู้
ค่ะ
ให้ความรู้ต่อตัวผู้สูงอายุเองทำอย่างไรถึงจะดูแลตัวเองได้ผมเคยมาคุยกับผู้บริหารของสถานีโทรทัศน์ช่องเก้าเนี่ยนะครับท่านก็ได้กรุณาให้ความเห็นนะครับว่า
ครับ
เห็นด้วยว่าพอวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเปิดทีวีมาเนี่ยผู้สูงอายุปกติก็ตื่นกันตีสี่ตีห้าเพราะร่างกายของท่านจะเป็นแบบนั้นท่านก็ตื่นตีสี่ตีห้าตื่นมาเปิดมาเนี่ยเห็นแต่พระสวดเห็นแต่พระเทศซึ่งก็เป็นเรื่องดีนะครับแต่ว่าจริงๆในวัยผู้สูงอายุเขาต้องการอะไรมากกว่านั้นเป็นความรู้ จะทานอาหารยังไงออกกำลังกายอย่างไรทำตัวอย่างไรมีกิจกรรมอะไรให้ทำได้บ้าง
อืม
ค่ะ
ของแบบนั้นในอนาคตอาจจะสามารถมีขึ้นได้
ครับ
สื่อลักษณะนี้ที่เป็นการศึกษาตลอดชีวิตเนี่ยสำหรับผู้สูงอายุและคนอื่นๆที่จะต้องสัมผัสกับผู้สูงอายุคือคนในครอบครัวนั้นเนี่ยจะต้องค่อยๆพัฒนาขึ้นมานี่คือเรื่องกายรวมไปถึงเรื่องการบริการผู้สูงอายุในเรื่องกายอื่นๆอีกเช่นสถานพยาบาลเช่นเรื่องการให้การรักษาพยาบาลอื่นๆที่จะต้องมี ส่วนเรื่องของใจอันนี้สำคัญมาก เรามักจะได้ยินคนในสังคมชอบพูดว่าผู้สูงอายุเนี่ยขี้น้อยใจ
ครับ
ก็จะไม่ให้น้อยใจได้ยังไงครับในเมื่อคนในสังคมไม่ได้มองเห็นคุณค่าของท่าน
ค่ะ
พอพูดอะไรมาก็บอกว่าขี้บ่นพูดอะไรออกมาก็บอกว่าไม่เป็นไรให้ทุกคนดันให้ไปนั่งเฉยๆ
อืม
ทีนี้การทำอย่างนั้นเนี่ย สังคมไม่เห็นคุณค่าของท่านท่านนั่งดักเข้าท่านก็จะเริ่มมองไม่เห็นคุณค่าของตนเองบ้าง
ครับ
ซึ่งทำอย่างนั้นไม่ดี จริงๆแล้วท่านมีคุณค่าทำให้ท่านได้รวมตัวกันทำให้ท่านได้สัมผัสกับคนต่างวัยทำให้ท่านได้มีโอกาสทำงานกับสังคมแนวคิดต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นมามากมายเพราะฉะนั้นรัฐจะต้องค้นหานวัตกรรมวิธีคิดวิธีทำต่างๆที่จะทำให้เรื่องกายใจและกระเป๋าเนี่ยสามารถหมุนออกมาได้ทั้งหมดแล้วใช้ประโยชน์กับโครงข่ายทั้งหมดในสังคม
ครับ
ผม อยากจะเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งอย่างนี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับกระเป๋าอย่างที่ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีพูดเนี่ย
เชิญครับ
ความเป็นจริงเนี่ยเป็นผู้สูงอายุมาแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ใช่
ครับ
ก็ต้องทำอยู่แต่ต้องทำพอสมควร
ค่ะ
ทำในสิ่งที่อยากจะทำไม่ใช่ถูกบังคับให้ทำ
ครับ
ทีนี้ในการที่ทาง ผู้สูงอายุเองเนี่ย การหางานทำอย่างนี้บางทีก็ลำบากเพราะว่าจะต้องไปต่อสู้กับคนหนุ่มคนสาว
ครับ
ในในตลาดแรงงาน รัฐบาลเมืองจีนนี่นะครับผมไปคุยกับการประชุมที่ปักกิ่งเนี่ยเขาไปคุยกับเขาเอ๊ะรัฐบาลจีนนี่เขามีนโยบายที่ฉลาดมาก รัฐบาลจีนนี่มีกองทุน หมื่นล้านหยวนเป็นเงินไทยประมาณห้าหมื่นล้านบาท
ครับ
เป็นกองทุนไว้กองหนึ่งเลย ถ้าเผื่อโรงงานใดซึ่งโรงงานเป็นของเอกชนนะครับนี้คนจีนมีโรงงานเอกชน
ค่ะ
โรงงานใดต้องการที่จะมากู้ยืมเงินเพื่อที่ไปขยายโรงงานของตน ให้มายืมแต่ มีมีมีข้อแม้สามประการ ประการที่หนึ่งโรงงานนั้นจะต้องจ้างผู้สูงอายุเข้าไปทำงาน สิบเปอร์เซ็นต์
อืมฮึ
ประการที่สอง ถ้าคุณจ้าง คนงานที่มีอายุน้อยจะต้องมีประวัติว่าดูแลบิดามารดา
อ๋อ
ถ้าเผื่อไม่ดูแลบิดามารดาต้องไล่ออก
ครับ ครับ
อันนี้ถึงจะให้กู้ให้กู้เงินไปขยายงานนะทำไมงั้น
ค่ะ
ครับ
ไม่ให้กู้แล้วประการที่สาม จะต้องมีสวัสดิการให้ผู้สูงอายุที่ลำบากเป็นครั้งคราวตามดังนั้นอันนี้มันเป็นคล้ายๆสิ่งจูงใจ
ครับ
ให้กับโรงงานเนี่ยมีแนวทางที่จะให้ผู้สูงอายุเข้ามาทำงาน ผู้สูงอายุนี่ผมมีความเห็นว่าต้องทำงานเหมือนกันแหละไม่ใช่ว่านั่งกินนอนกินไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ต้องทำอย่างผมนี่ผมก็ทำด้วย
คือทำงาน พอดีพอดี
อ่าพอดี
ไม่ใช่ทำจน ร่างกายไม่ไหวเพื่อหาเรื่องชีพอันนี้เกินไป
ไม่ไหว ครับ ครับทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอย่างนี้ครับ
ครับ
ในการพัฒนาตามแผนพัฒนาผู้สูงแผนผู้สูงอายุแห่งชาติเนี่ยเราเขียนไว้ชัดเจนว่า ต่อไปนี้คนไทยทุกคนเนี่ยจะต้องมีประกันชราภาพ
ครับ
ต้องมีประกันชราภาพ
ค่ะ
คุณวิสารคุณสุนทรีเนี่ยคุณต้องมีประกันชราภาพ
ค่ะ
ประกันชราภาพนี้ต่างกับประกันปกติยังไงครับคุณหมอ
ประกันปกติเป็นประกันชีวิตประกันนี้มันตายแล้วก็ได้เงินประกันชราภาพมันอย่างนี้สมมติว่าคุณกำลังทำงานอยู่เนี่ยคุณก็ประกันชราภาพ
ครับ
จ่ายเงินไปเรื่อยๆจนครบหกสิบปีคุณเกษียณอายุการงานตามระเบียบของที่ไหนก็ได้นะ
ครับ
เขาไอ้ไอ้ประกันหลักกันก็จะจ่ายเงินให้คุณ
คล้ายๆกับเป็นการออม
เป็นเป็นบำนาญเป็นบำนาญเป็นเงินออม
อ๋อครับ
อย่างนี้คนญี่ปุ่นทุกคนเขามีประกันชราภาพหมดนะ
ครับ
ดังนั้นคนญี่ปุ่นโดยเฉลี่ย เมื่อเขาเกษียณอายุการงานหกสิบปีเขาจะได้เงินบำนาญทุกคนไม่ใช่ข้าราชการนะทุกคน
ครับ
จะได้บำนาญ
คือจะเอกชนจะอะไรก็ตามเขาจะมีเพราะเขาซื้อไว้ตั้งแต่หนุ่มๆสาวๆครับครับ
อ้าวก็ประกันไง อ่า ตัวเองช่วยออมไงออมไว้ เขาจะได้บำนาญของเขาเนี่ยโดยเฉลี่ยคนหนึ่งประมาณห้าหมื่นบาทต่อเดือน
ครับต่อคน
ต่อเดือนต่อคน
ครับ
ห้าหมื่นบาทนี่ใช้โตเกียวนี่ไม่พอนะแต่มาใช้เมืองไทยนี่เหลือ
เขาก็เลยบินมาเที่ยวบ้านเรา
เขาก็มา long stay บ้านเราเยอะเลยตอนนี้
สบายเลยฮะครับ
เพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าในการ แก้ปัญหาเรื่องการเงินเรื่องเรื่องกระเป๋าเนี่ยของผู้สูงอายุหนึ่งรัฐจะต้องช่วยแต่สองตัวเองจะต้องช่วยตัวเองด้วยจะให้รัฐมาช่วยหมดมันไม่ได้
ค่ะ
ดังนั้นเราจึงเขียนไว้ในแผนว่าอีกยี่สิบปีข้างหน้าจากนี้ไปอีกยี่สิบปีนี่นะครับ คนไทยเนี่ยจะมีประกันชราภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็หมายความว่าอีกยี่สิบปีเนี่ยทุกคนจะมีประกันชราภาพ
ครับ
เมื่อทุกคนมีประกันชราภาพเช่นนี้แล้วต่อไปในภายภาคหน้าผู้สูงอายุนี่จะไม่ไม่ต้องมาพูดละเรื่องการเงินเรื่องกระเป๋าเนี่ยไม่ต้องพูดแล้ว
อืม คือมีทุกคนละ
นี่ละ
ครับ
ดังนั้นเป็นแผนการที่ดีนี่เรื่องเป็นเป็นเป็น
อันนี้ปัจจุบันเรามีแล้วใช่ไหมครับคุณหมอ
มีแล้วสามปีมาแล้ว
ของเอกชนเป็นคนทำ
ไม่ไม่ของกรรมการประกันสังคมแห่งชาติเนี่ยมี
อ๋อประกันครับ
แต่แต่ผู้สูงอายุปัจจุบันนี้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่จะประกันนี้จะต้องประกันละสิบห้าปี จึง
อย่างน้อยเหรอฮะ
อย่างน้อยจึงจะได้เบี้ยประกันออกมาไงเพราะนั้นคนสี่สิบห้าปีลงมาจึงจะมีสิทธิ์ไปประกันชราภาพ
ครับ ครับ
อย่างผมนี่หมดเวลาประกันแล้วเนี่ย
ครับ
เพราะว่าผมนี่อีกไม่ช้าไม่นานคงไป
แหมคุณหมอยังแข็งแรง ครับครับทีนี้แสดงว่าอนาคตเราก็จะเลิกเรียกว่าปัญหากระเป๋าที่อาจารย์พูดเนี่ยจะน้อยลง
อ่า
เพราะมีประกันชราภาพ
ครับ
ทีนี้เขากำหนดเฉพาะประเทศไทยนะครับคุณหมอกำหนดเฉพาะเป็นข้าราชการพนักงานลูกจ้างของเอกชนหรือแม่บ้านก็ก็ทำได้
เฮ้ยใครๆก็ทำได้
ครับ
ใครๆก็ทำได้
ที่ ที่สำนักงาน
ถ้าคุณมีรายได้อ้าวคุณไปยื่นประกันสิ
ตอนนี้มีแล้ว
มี
ครับ
มีไปซะนะ
อ๋อครับ ครับ
ถ้าสูงอายุมาจะลำบาก
จะรีบไปครับจะรีบไป
ค่ะค่ะคุณวิสารครับเพิ่มเติมจากที่คุณหมอพูดถึงจีนและญี่ปุ่นนะคะพอจะทราบข้อมูลเหมือนกันว่าประเทศญี่ปุ่นหน่วยงานราชการบางแห่งอย่างเช่นสถานีโทรทัศน์ เอ็น เอช เค ผู้ที่เกษียณแล้วเนี่ยเขามีการจ้างงานต่อแต่อัตราเงินเดือนอาจจะต่ำกว่าที่ช่วงก่อนที่จะเกษียณนะคะแล้วก็จะมีการต่อสัญญาไปหน่วยงานราชการไทยจะมีโอกาสคล้ายๆอย่างนี้ไหมคะสำหรับงานที่ อาศัยความรู้ความสามารถ